ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วก็เท่าที่ทราบค่ะคือทางของชุมชนวัดต๊ำม่อนเนี่ยก็รวมเอาเด็กๆนะคะมาฝึกซ้อมกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้ท่านผู้ปกครองเองก็หายห่วงค่ะ เพราะว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ
ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ช่วยกันสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของบ้านเรานะครับ
สำหรับที่ชุมชนวัดต๊ำม่อนนะคะเขาก็จะมีการสืบสานเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมแล้วเนี่ยเขายังนำเด็กๆตัวเล็กๆมาฝึกซ้อมด้วยจากพี่ๆนะพี่ๆก็จะซ้อมให้กับน้องๆนะคะ
ครับจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมานะครับ ทางด้านของ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยานะครับ
ค่ะ
ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาก็ให้การส่งเสริมด้านวัฒนธรรมในชุมชนต่างๆพื้นที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ การแต่งกายไม่ว่าจะเป็น ชีวิตความเป็นอยู่วิถีชีวิตต่างๆนะครับได้นำเสนอได้ส่งเสริมสนับสนุนในชุมชนต่างๆนะครับ
ค่ะ คุณอภิชาติคะเราจะไม่อิจฉาใครเท่ากับโตตัวนี้เลยค่ะ
ครับ
เพราะว่ากินเงินเนี่ย หลายแบงค์เหลือเกินนะคะ
ครับ
เดี๋ยวดิฉันสังเกตดูนะคะว่าหลายๆท่านก็จ้องเล็งอยู่นะคะว่าโตตัวเนี้ยจะกินแบงค์อะไร
ครับ
<laughs>
ก็มีความเชื่อกันว่าถ้าหากว่าท่านใดนะครับให้อาหาร ตัวโตตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นเงินนะครับก็จะได้รับความเป็นสิริมงคลนะครับจะโชคดี ตอนนี้คือท่าทางของอาการหิวนะครับ นี่คืออาการหิว พูดเต็มๆคือหิวเงินแล้วครับตอนนี้ <laughs> กำลังหิว
ค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะ โตเองก็กำลังเล็งอยู่นะคะว่าจะไปจุดไหนดีนะคะที่พิธีกรพูดนี่นะคะพิธีกรอิจฉาตัวโตนะคะ
ครับ ตอนนี้ท่านนายกนะครับท่านนายก
คะ คะ ท่าน
ท่าน